ทำนายฝัน สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงความฝันเรื่องฝันเห็นหมูนะคะ อยากรู้ความหมายไหมคะว่าฝันเห็นหมูนั้นจะหมูเหมือนชื่อหรือจะหมูหมูหรือไม่นะคะ วันนี้นราวดีมีเรื่องเล่ามีคำตอบมาให้ได้ชมแล้วก็ได้ฟังกันด้วยนะคะ เรื่องแรกเลยเขาบอกว่าช่วงนี้ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ ระวังเรื่องความเจ็บป่วยจากอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ อาจจะมีแผลขี่รถจักรยานยนต์ แล้วก็การเดินเหินอะไรก็ให้ระวังหน่อยนะคะ อาจจะมีประสบอุบัติเหตุทำให้คุณเสียสุขภาพจิตบ้าง อาจจะมีแผลเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆ แต่ยังไม่ถึงกับเป็นอุบัติเหตุใหญ่ๆนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้ระวังไว้ด้วย อีกเรื่องนึงก็คือว่าช่วงนี้ให้สังเกตไว้เลยนะคะว่าจะมีคนมาเล่าเรื่องราวความทุกข์ร้อนใจแล้วก็ในที่สุดเขาก็จะประมาณว่าขอความเห็นใจลงท้ายด้วยขอให้คุณช่วยแก้ปัญหาหน่อย เห็นไหมคะ ไม่หมูเหมือนชื่อฝันเลยใช่ไหมคะ ระวังด้วยนะคะ เลี่ยงได้ก็เลี่ยง ถ้าใครบอกว่ามานี่สิจะเล่าอะไรให้ฟังหน่อย เพราะฉะนั้นพยายามหาเบี่ยงเบนหาเรื่องอื่นทำไว้ก่อนเลยนะคะ สำหรับคนที่ เป็นบุคคลอื่นในบ้าน แต่ถ้าเป็นบุคคลในบ้านเราก็อาจจะต้องยอมรับฟังกันบ้าง อันไหนช่วยได้ก็ช่วย อันไหนช่วยไม่ได้ก็พยายามค่อยๆแก้ปัญหาไปก็แล้วกันนะคะ ความรักบ้าง ช่วงนี้นะคะ คนโสดให้ระวังคนมาหลอกลวง คนโสดเจอคนที่ไม่ค่อยจะจริงใจประมาณนี้นะคะ แต่ก็ให้ระวังไว้ด้วยอีกเรื่องนึงคือ คนที่โสดไม่จริงแล้วก็เข้ามาคุยกับคุณช่วงนี้ให้สังเกตเลยนะคะว่าเขามีอาการหรือว่ามีลักษณะของคนที่เหมือนกับว่ามีแฟนอยู่แล้วแต่มาจีบคุณไหม เขาอาจจะมีความลับอะไรกับคุณอยู่อย่างนี้นะคะ แล้วก็คนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว เขาบอกว่าให้ระวังปัญหาเรื่อง ทะเลาะเบาะแว้งกันเล็กๆน้อยๆ ปัญหาอันดับหนึ่งเลยก็คือเรื่องเงินเรื่องทองนะคะ เขาบอกว่าเราอาจจะหมกเม็ดหรือเปล่า หรือว่าเขาอาจจะมีเรื่องเงินเรื่องทองที่ไม่บอกกล่าวเราหรือเปล่า แล้วก็จะลามเป็นปัญหาไปได้นะคะ เรื่องการงานกับการเงินบ้าง ช่วงนี้การงานที่จะต้องเดินทางเขาบอกว่าอาจจะใช้เวลาอีกสักระยะนะคะ ถึงจะพบกับความสำเร็จ ช่วงนี้เรื่องการงานก็ให้อดทนไว้ก่อน อาจจะเจองานเหนื่อยหน่อย อาจจะเจอเจ้านายจุกจิกหน่อย แล้วก็อาจจะเจอเพื่อนร่วมงานที่พูดยากหน่อย หรือว่าน่ารำคาญหน่อย อันนี้นะคะ ก็ให้ระวังสู้ต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงเขาบอกว่าให้ระวังเรื่องการมีปัญหามีปากมีเสียงกับเพื่อนฝูงที่ทำงาน อาจจะเกิดการเข้าใจผิดกันประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวเลขเด็ดสำหรับความฝันนี้จะดีหรือไม่ ในเรื่องไม่ดีก็อาจจะมีเรื่องดีด้วยนะคะ เขาบอกว่าคนฝันเห็นหมูนั้น ส่วนใหญ่จะโชคดีนะคะ ประมาณ 70% เลยจะมีโชค ตัวเลขนำโชคก็คือเลข 7 เลข 0 แล้วก็เลข 4 นะคะ 40 70 74 04 อย่างนี้ก็ได้นะคะ ตัวเลขเด่นก็คือเลข 0 เลข 7 แล้วก็เลข 4 นะคะ เอาละค่ะ ฝันร้ายก็ขอให้กลายเป็นดีนะคะ ช่วงนี้ฝันดีก็ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ